สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนมังกรทอง Nakhon Lampang ครับบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟนครลำปาง ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 มกราคม 2568 ครับ ในงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 ของจังหวัดลำปางครับ ภายใต้ชื่องาน Happy Chinese New Year 2025 For All Nakhon Lampang นะครับ ซึ่งก็จัดโดยเทศบาลนครลำปางนะครับ 3 วันด้วยกันนะครับ 29 30 31 มกราคม 2568 ครับ ครับบรรยากาศตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นะครับ ด้านบนเวทีก็กำลังซักซ้อมการแสดงกันนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้เป็นฝั่งถนนประสานไมตรีนะครับ ก็จะมีการประดับโคมสีแดงนะครับ ตลอดทั้ง ถนน ประสานไมตรีเลยนะครับ รวมทั้ง จุดถ่ายรูปต่างๆนะครับ แล้วก็ร้านค้าร้านขายนี่ครับ Happy Chinese New Year 2025 For All Nakhon Lampang นะครับ 29 30 31 มกราคม 2568 ส่วนฝั่งด้านนี้เป็นรถจักรไอน้ำที่ตั้งอยู่หน้าสถานีรถไฟนครลำปางครับ เป็นรถจักรไอน้ำรุ่นโมกุล 456 นะครับ สวยงามมากๆครับ แล้วก็ตอนนี้บนเวที ก็มีการแสดง บรรเลงเพลงจีนนะครับ จากโรงเรียนประชาวิทย์ จังหวัดลำปางนะครับ ส่วนด้านหน้าเวทีก็มีสิงโตอยู่ 3 ตัวนะครับ 3 สีด้วยกันนะครับ สีแดง สีชมพู และสีเหลืองนะครับ ซึ่งกำลังวาดลวดลาย เต้นรำนะครับ ไปตามเสียงดนตรีที่บรรเลงอยู่ นะครับ มาชมฝั่งทางด้านของถนนประสานไมตรีกันบ้างครับตอนนี้ การเชิดสิงโตแล้วก็เสือนะครับ สวยงามมากๆครับ ผู้คนให้ความสนใจนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเยอะแยะเลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีจุดถ่ายรูปนะครับ สวยงามหลายๆจุดเลยนะครับ ก็จะตกแต่งในสไตล์ของ เทศกาลตรุษจีนนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับ มี เสื้อผ้านะครับ ตุ๊กตานะครับ รวมทั้งอาหารการกิน เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ขออนุญาต ถ่ายมาเพียงแค่ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นการแสดงงิ้วนะครับ
ตาย นักเลงที่เรา
เ
อวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขสวัสดี มีสุขภาพพลานามัยที่ดี แข็งแรงสมบูรณ์ มีชีวิตที่เป็นมงคล มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในวันตรุษจีนครับ สวัสดีปีใหม่ โชคดีจากพวกเราทั้งหลายครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านประธานในพิธีดรนิมิตจิวสันติการนายกเทศมนตรี Nakhon Lampang ตอนนี้
5
4
4 3
3 2 1
2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับเทศบาล Nakhon Lampang อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่คือ Happy Chinese New Year 2025 at All Nakhon Lampang
ครับก็สำหรับคลิปงาน Happy Chinese New Year 2025 For All Nakhon Lampang นะครับ ก็ คงต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะจากลากันไปกับการแสดง เชิดสิงโตนะครับ ในชุดสิงโตอวยพรนะครับ แล้วก็ การแสดง กระบำนกยูงนะครับ จากสมาคมไทยลื้อ เทศบาลนครเชียงรุ่ง 12 ปันนาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ชุดสิงโตอวยพรปรบมือกับน้องๆจากโรงเรียนประชาวิทย์ค่ะ
และนี่คือสิงโตอวยพรจากโรงเรียนประชาวิทย์ครับขอเสียงปรบมือกับน้องๆนักแสดงครับ